ครับสวัสดีรังที่สองนะ รังแรกผมขึ้นไม่ไหวนะครับผมพอดีต้นไม้มันลื่นนะ ลื่นลูดลงมา มือไปยันกับพื้นนะครับข้อเท้าข้อมือซ้ายมันไปกระแทกนะครับ ข้อมือเจ็บครับผมปีนขึ้นไม่ไหวแล้วนะครับต้นยางครับ ต้นยางมันสูงนะครับผม มาตีรังที่สองครับผมต่ำหน่อยนะทายาหมอง ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผมแขนมือยังไม่หายบวมเลยนะ ครับผมมาตีรังที่สองครับผมอ่อนจัดเลยนะเสียดายครับผมฟ้าได้แค่แผ่นเดียวนะอีกครึ่งหนึ่งมันหลุดมือนะครับผมมันขาดออก จากรวงจากรังนะครับผม โอ้โหเสียดายครับผมเกลื่อนต้นเลยนะครับผมกระจายเต็มเลยมันอ่อนจัดนะฮะมันอ่อนจัด เป็นตัวนมนะฮะ อย่างนี้ครับผม นี่ฮะมันเป็นนมเลยนะ กระจายเต็มพื้นที่ผม ต้นที่ผมขึ้นเลยนะครับผม อ่อนจัดครับผม เนี่ย เป็นหนอนน้อยเลยไอ้เป็นหนอนอ่อนๆเลยนะเป็นหนอนอ่อนๆเลย ครับผมพอดีข้อมือมันเจ็บนะครับผม ข้อมือบวมนะครับผม มือลงมายันกับพื้นนะฮะตอนขึ้นต้นแรกนะครับผมออกมาตีแต่เช้าแล้วนะ ข้อมือเจ็บอีกนะครับผม วันก่อนเจ็บอยู่นะฮะเส้นเลือดขึ้นเลยนะครับผมเจ็บมากครับผม บวมเลยนะครับ ก็มาตีรังที่สองนะครับผม แม่ค้าสั่งมานะครับผม โอ้โหแมลงวันเพียบ ครับผมครบหมดนะ ครบหมด มาก่อควัน ด้านล่างนะครับผมด้านล่างโอ้ยฟันเข้าตา ครับผมเดี๋ยวผมแพ็คก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปตี อีกสองรังนะครับสองที่ห่างกันเลยนะฮะห่างกัน คนละหมู่บ้านเลยนะครับผม เป็นหวัดด้วยนะโดนฝนทุกวันเลยนะครับผม นี่ อ่อนจัดประหลัดบอกเลยนะครับผมโอ้โห เสียดายครับผม หล่นลงมาโคนต้นเสียดายมากเลยครับผมตัวอ่อนๆเลยนะโอ้โห นี่ฮะ ตัดแล้วนะ ตัดแล้วจะวางที่กิ่งนะครับผม เนี่ยตัวอ่อนสวยฮะ อย่างสวยเลยนะฮะเป็นนมเลยนะ เนี่ย ตัดแล้วจะวางที่กิ่งนะครับผมพอดีมันขาดมันร่วงนะฮะมันหนักนะฮะตัวอ่อนมันมีน้ำหนักนะครับผม แล้วก็รังมันก็บางด้วยนะ รังมันเป็นเยื่อนะครับเนี่ย มันเป็นเยื่อบางนะฮะ ขาดลงมาครึ่งหนึ่งฮะเสียดายครับผมฟ้าได้แค่นี้นะไอ้ที่วางบนไม้ฟ้าได้แค่นี้นะก็ประมาณสัก2 โลนะครับโลกว่า2 โลเองนะเสียดายครับผมงั้นก็ได้ประมาณ 4-5 โลนะโอ้โหเสียดายครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันรังที่2รังที่3และรังที่4นะครับผมอ๋อรังนี้รังที่2นะครับรังแรกผมเอาไม่ได้แล้วนะเพราะว่าข้อมือผมเจ็บนะครับผม ตอกลูกถอยขึ้นไปข้อมือเจ็บนะเดี๋ยวเราไปอีก2รังครับผมวันนี้ตี 4นะ วันนี้ตี 4รัง โอเค จะทันฝนไหม ฝนก็ทำท่าครึมๆนะครับผมแต่แดดมีแดดนะ ก็อย่าเพิ่งตกนะครับผมก็ทนเจ็บข้อมือ ตีก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดรอมันก็ ฝนก็จะตกนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันครับผม ไปลุ้นกันอีก2รังครับผมว่าจะมีตัวอ่อนให้เราหรือเปล่านะครับผมหัวน้ำ เมื่อกี้นี้ประมาณขวดนึง ได้ประมาณขวดนะ โอเคครับผมนี่ฮะตกแบบนี้เลยนะ เนี่ยวางตรงไหนก็ตกเป็นกองเลยนะครับผมเนี่ยตกแบบเนี้ย ตกเป็นกองเลยนะครับตัวอ่อนที่สวยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ